ดีครับเหมียวยินดีต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่ช่อง Phoopa นะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยมาเป็นแบบพิเศษหน่อยนะครับวันนี้เนี่ยก็อยู่กันในเกม ไอ เดน อีกเช่นเคยนะครับแต่ว่า สำหรับวันนี้เนี่ยทางตัวเกม ไอ เดน นะครับสำหรับระบบ พี ซี นะครับส่วนมือถือเนี่ยผมยังไม่แน่ใจนะครับว่ามีแบบนี้ไหมเพื่อนๆอาจจะสงสัยครับว่าทำไมเพื่อนๆบางคนที่เล่นใน พี ซี นะครับจะขึ้นเป็นทางด้านของการอัปเดต Client ของตัวเกมนะครับ ก็คือการอัปเดตอันนี้เนี่ยเขาจะถามว่าจะอัปเดตเกมเลยไหมหรือว่าจะอัปเดตภายหลังครับ การอัปเดตมีอะไร การอัปเดตจะพาทุกท่านนะครับพาเกม ไอ เดน เนี่ยไปอยู่ในระบบของ ตัวของ Loading Bay นะครับก็คือมันจะเหมือนแอปเป็นแอป ไว้รวมเกมนั่นแหละครับเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่า Loading Bay คืออะไรสำหรับคนที่เล่น อ่า Harry Potter Magic Awakening นะก็จะรู้ดีนะครับ Loading Bay จะเป็นเหมือนตัวรวมเกมนะครับตัวรวมค่ายเกมต่างๆนะครับ แล้วก็ตัวรวมเกมต่างๆเหมือนทางด้านของ ถ้าเป็นเกมของ Blizzard ขอยกตัวอย่างนะก็จะเป็นทางด้านของ Battle ด เน็ต นะครับ หรือพวก Garena อะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเพื่อนๆจำได้ เขาจะมีการถามว่าอัปเดตหรือไม่ถ้าคุณกดอัปเดตเกมทางด้านของ พี ซี นะครับเขาก็จะให้คุณเนี่ยไปโหลด Loading Bay ขึ้นมานะครับแล้วก็เข้าเกม ไอ เดน ใน Loading Bay นะครับถามว่า เพื่อนๆสามารถ เล่นแบบเก่าได้ไหมก็คือเล่นปกติเนี่ยเล่นได้ไหมก็เล่นได้ครับก็กดอัปเดตในภายหลังนะครับ แล้วก็ความแตกต่างของสำหรับตัว Loading Bay นะครับเมื่อเข้ามานะครับก็ จะเห็นได้ว่ามีความเปลี่ยนแปลงไปครับอย่างน้อยที่เห็นสุดครับก็คือ มีการเปลี่ยนแปลงทางด้านของ texture นะครับรวมไปถึง ตัวอักษรนะครับจะมีความคมชัดมากขึ้นนะครับ นี่ครับดูครับผมว่าชัดขึ้นนะเดี๋ยวผมจะ ทำทางด้านของการเปรียบเทียบไว้ให้ดู นะครับล็อกอินเข้าเกมครับภาพก็สวยขึ้นคมชัดขึ้นนะครับ นะครับมีการตัวอักษรฟอนต์แบบใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับสำหรับทางด้านของภาษาไทยนะครับเดี๋ยวผมเข้าเกมให้ดู เข้ามาปุ๊บมันชัดขึ้นนะครับเหมือนมันกิน frame rate แล้วมากขึ้นหรือเปล่ากินคอมคุณมากขึ้นกิน พี ซี คุณมากขึ้นนะครับนะครับตัวอักษรชัดขึ้นมากเลยครับ ครับผมผมมองว่าชัดมากเลยไม่ว่าจะเป็น ตัวอักษรกิจกรรมนะครับหรือว่าทางของตัวล็อบบี้ โอเคเดี๋ยวเราจะลอง เข้าไปในเกมกันนะครับว่าจะชัดมากน้อยแค่ไหนนะครับ อย่างนี้เดี๋ยวผมกดให้ดู ชัดมากเลยผมว่าผมชัดมากเลยนะกิน ค่อนข้างที่จะกิน คอมของเพื่อนๆพอสมควรนะครับเดี๋ยวผมเข้าเกมให้ดู เนี่ยภาพสวยภาพชัดขึ้นมาก นะครับตัวชัดครบเลย ผมปรับเท่ากันนะครับ ก็คืออ่ากราฟิกเนี่ยจะอยู่ที่ระดับสูง แล้วก็ความละเอียดมันจะอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด นี่แค่ ศูนย์จุดแปด นะทุกคน มันชัดขึ้นมากอ่ะ ดูดิ อ่ะผมลองเลือกเป็น นาอิฟ นะ เนี่ยชัดขึ้นมาก ตัวอักษร ตัวอะไรเงี้ย ชัดมากเลย แต่แน่นอนครับ แลกกับความชัด ก็คอมคุณก็จะ กินทางด้านของกินคอมคุณมากขึ้นนะ คอมคุณก็ต้องทำงานหนักมากขึ้น โอเค เดี๋ยวเรารอไปดูในเกมกันเลยครับ ว่ามันจะชัดมากแค่ไหน เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูครับ ตอนโหลดเข้าเกมครับ นี่เป็นไง ชัดระดับ Full เอช ดี นะฮะ เพื่อนๆคิดว่าไงบ้าง นะครับ นี่เดี๋ยวผมลองเดินให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิด คอมพิวเตอร์ไปก่อน นะครับ นะครับ ชัดมากเลย นี่ไง สวยนะ คือภาพอะ สูงขึ้น ผมดูว่าชัด มีความชัด มีความละเอียดมากขึ้นมากเลยนะครับ โอเค นี่นี่เป็นประมาณนี้ ชัดมาก เดี๋ยวผมลองใช้เอฟเฟกต์ นี่ ชัด มันคือมันชัดขึ้นนะครับ texture อาจจะ มันดูดีขึ้นอ่ะ ผมว่าดูดีขึ้นนะ แต่แลกกับเครื่องคอมคุณจะกินแรงขึ้นมาก นะครับ จะเป็นประมาณนี้เลย โอเค วันนี้ก็มาแบบสั้นๆ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ คลิปแนะนำแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำช่องต่อไปด้วยนะครับ อยากให้ผมเล่นฮันเล่นเซอร์หรือเล่นอะไรก็คอมเมนต์กันได้นะครับ เดี๋ยวพอ ครบ ห้าร้อย คนนะครับ ผู้ติดตามครบ ห้าร้อย คน ผมจะทำทางด้านของ คิว แอนด์ เอ นะครับ เพื่อนๆมีคำถามอะไรอยากถามผมก็ถามกันมาได้เลยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ